ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เนื่องในวันนี้คุณพิชัย และคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายมีความสมานสามัคคี มีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในเบื้องต้นก็พากันไป ในงานของหลวงปู่สิม วันจบครบรอบอายุแปดสิบปี เสร็จแล้วก็พากันมา กราบไหว้ ศพของครูบาธรรมชัย ก้าวบุญมาหลายที่ จนได้มาถึงสถานที่นี้ เมื่อมาถึงสถานที่นี้แล้วก็รู้สึกพร้อมเพรียงเฮียงหน้ากันดี มีความสามัคคีกันดี ความสามัคคีก็นำความสุขมาให้ ตั้งใจพากัน กล่าวคำถวายผ้าป่าบังสกุลจีวร เพื่อให้ เป็นบุญเป็นกุศลเกิดขึ้น ในการกระทำของตนโดยทั่วกัน การทำบุญทำกุศล เพื่อให้เป็นบุญเป็นกุศลจริงๆนั้นก็อยู่ที่ตัวเจตนาของพวกเรา ใครจะทำบุญมากทำบุญน้อยก็แล้วแต่จิตเจตนาที่มีความเต็มใจ เสียสละบริจาค ทำบุญทำกุศล เพราะทุกคนต้องเป็นคนฉลาด กุศลคือความฉลาดคนฉลาดนั้นจึงทำบุญได้ บุญก็คือความสุขใจ วันนี้ทุกท่าน ทั้งภิกษุที่ท่านมาด้วยก็ดีและคณะศรัทธา ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ก็ดี หากเรามาทำความเข้าใจว่าบุญคือความสุขใจ เมื่อใดทำบุญแล้วก็ย่อมมีความสุขใจทำไมเราจึงมีความสุขใจ ก็เพราะเราได้สร้างความดีกระทำความดีทำกรรมมันดี เพื่อให้ชีวิตของเรามีผลมีประโยชน์คนเราเกิดขึ้นมาแล้ว ก็ต้องอาศัย กรรมของตนเองที่สร้างเอาไว้ใครจะจนจะรวยจะสวยจะงามขี้ลายขี้เหร่ก็ดี ก็อาศัยซึ่งกรรมทั้งนั้นพระพุทธศาสนานี้ท่านให้เชื่อกรรมการกระทำดีมีความสุขการกระทำบาปความชั่วมีความทุกข์ ถ้าใครเชื่อมั่นอย่างนี้เองเรียกว่าเป็นพุทธบริษัทในพระพุทธศาสนา ถ้าหากใครยังไม่เชื่อ คนนั้นไม่ใช่ชาวพุทธบริษัท ยังนอกจากพุทธบริษัทอยู่ ถ้าคนเชื่อมั่นจึงเป็นพุทธบริษัทได้ว่าทำกรรมดีมีความสุขใจทำบาปมีความทุกข์ใจ เหตุฉะนั้นทุกคนไม่มีความพึงปรารถนา ที่อยากให้ตนเองมีความทุกข์ต้องการที่สุดก็คือความสุข เราทุกคนมี ความรักความสุขรังเกียจความทุกข์ วันนี้เราได้ทำบุญทอดพระป่า ผ้าบังสกุลจีวรที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสรรเสริญ ว่าผ้าบังสกุลจีวรนี้ได้บุญได้อานิสงส์มาก เพราะอะไร เนี่ยเพราะเราไม่ เฉพาะเจาะจงเป็นปุคลิกทานโดยส่วนคนเดียว ถวายเป็นสังฆทาน สังฆทานนี้ย่อมเจือจานทั่วไปแก่ภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย เรียกว่าสังฆทาน ได้บุญมากเพราะใจกว้างใจขวง ใจเผื่อแผ่เจือจานทั่วไปนั่นเองจึงได้บุญมาก <coughs> วันนี้เราทำบุญด้านวัตถุ ด้านอามิสบูชา ก็ทำให้เรามีความสุขได้ เราไม่ถือว่าเป็นของต่ำ เพราะเราเสียสละละความโลภะออกจากจิตใจได้จึงทำบุญได้ ถ้าหากเราละไม่ได้ ก็ทำบุญไม่ได้ แล้วก็มองเห็นได้ชัดว่า เสียสละ ความตนีคือความโลภะนั้นออกจากใจให้เบาบางลงไป หากเราเสียสละให้เบาบางลงไปแล้วอย่างนี้ก็มีความสุขขึ้นมาอีกทีหนึ่ง หากพวกเราท่านทั้งหลายรู้จักการทำบุญดีแล้ว เราก็ควรที่จะรักษาศีลให้เป็นผู้มีศีล เกิดขึ้นในตน การรักษาศีลนั้น เรารักษาแบบให้ทำความเข้าใจไว้ ตัวของศีลนั้นนะครับมีตัวเดียว แต่องค์ของศีลนั้นมีห้ามีแปดสำหรับญาติโยม สำหรับภิกษุ สามเณรสามเณรก็สิบ ภิกษุก็สองร้อย ยี่สิบองค์ อันนั้นเขาเรียกว่าองค์ของศีล วันนี้ตัวของศีลนั้นมีตัวเดียวคือตัวเจตนา ตัวเจตนางดเว้น สมมติว่าเราจะถือศีลห้ารักษาศีลห้า ถ้าเรามีเจตนางดเว้นไม่เบียดเบียนสัตว์ฆ่าสัตว์ทั้งหลายทั้งเพื่อนมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายแล้ว เราก็ต้องได้ศีลอยู่ที่ตัวเจตนาที่ใจ ถ้าเรางดเว้นไม่ ถือเอาสิ่งของของบุคคลอื่นมาเป็นของตน เรางดเว้นได้ด้วยใจของเรา เราก็ต้องได้ศีลข้อที่สอง ถ้าเรามีการงดเว้นไม่ล่วงประเวณีสามีภรรยาใคร เราก็ได้ศีลข้อที่สามถ้าเรางดเว้นไม่โกหกหลอกลวงใคร เราก็ได้ศีลข้อที่สี่ถ้าเรางดเว้นไม่ดื่มเครื่องดองของเมา หรือยาเสพติดทั้งหลายให้โทษนั้น เราก็พากันเป็นผู้มีศีลห้าได้ เหตุฉะนั้นคนสมาทานศีลกับคนมีศีลย่อมต่างกัน คนสมาทานศีลนั้นไปสมาทานกับพระ สมาทานเสร็จแล้วก็รักษาได้บ้างวันหนึ่งคืนหนึ่งบ้างหรือสองสามวันบ้าง เดี๋ยวก็ล่วงเกินศีลศีลขาดอันนั้นต้องไปสมาทานใหม่ เรียกว่าคนสมาทานศีล ส่วนคนมีศีลนั้นเขามีอยู่ตลอดเขามีหิริโอตตัปปะในใจของเขาตลอด เขาก็จะมีศีลห้าอยู่งดเว้นอยู่ในใจ เหตุฉะนั้นพวกเราควรทำความเข้าใจว่าตัวของศีลมีตัวเดียวเท่านั้นคือตัวเจตนา ถ้าหากเรามาคิดอย่างหนึ่งว่าถ้าศึกษาทางพระพุทธศาสนาการศึกษากันอยู่ ว่ากาย ก็เรียบร้อยวาจาก็เรียบร้อยเป็นศีล ท่านกล่าวเพียงแค่นี้มันเป็นศีลไม่ได้ถ้าหากเราคิดให้เข้าใจ แต่เราศึกษาเรียนกันก็เพียงว่า กายปกติวาจาปกติเป็นศีล เหตุฉะนั้น ถ้าเราไม่มีใจมีความคิดตัวเจตนาศีลมันจะรักษาได้อย่างไง มันต้องกายปกติวาจาปกติจิตใจปกติด้วย เพราะมีการงดเว้นอยู่ที่ใจ ถ้าใจไม่มีศีลแล้ว มันก็พูดออกมาทางปากให้ผิดศีลได้ ถ้าใจไม่มีศีลแล้วมันก็ใช้ร่างกายนี้ให้ทำล่วงเกินศีลเป็นบาปได้ ตรงนี้เห็นได้เด่นชัดว่าออกมาจากตัวเจตนาของจิตใจ เป็นผู้ที่มีศีลนั่นเอง เหตุฉะนั้นควรทำความเข้าใจให้รู้คนจะรักษาศีล ถ้าใครรักษาศีลได้มันก็ย่อมมีอานิสงส์เหมือนกัน เหมือนกับบุคคลทำทานการกุศล คนทำทานการกุศลนี้ก็ย่อมได้อานิสงส์ตามสิ่งของที่ตนเองทำบุญ ทานผ้าผ่อนทานสบายเครื่องนุ่งห่มแล้วก็จะมีเครื่องนุ่งห่มสะดวกสบาย ทานปัจจัยเงินทองก็จะมีเงินทองใช้จ่ายสะดวกสบาย ทานอาหารการกิน ทั้งหลายก็จะในร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์และมีอาหารการกิน ทานยารักษาโรคภัยไข้เจ็บ ก็จะเป็นคนที่ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเกิดชาติใดภพใดร่างกายก็ อยู่สุขสบาย ชั้นใดก็ดีคนที่รักษาศีล เมื่อรักษาศีลได้แล้วเป็นผู้มีศีลศีลก็ย่อมรักษาเรา ถ้าบุคคลได้รักษาศีลข้อที่หนึ่งได้ เกิดชาติใดภพใดก็ไม่ตายง่ายเป็นคนที่มีอายุยืนเป็นอานิสงส์ ถ้ารักษาศีลข้อที่สองได้เกิดชาติใดภพใด มีของเอาวางไว้ที่ไหนไม่มีโจรขโมยลักเอาไป ของนั้นก็ยังอยู่เหมือนเดิม เป็นอานิสงส์ศีลข้อที่สามถ้าหาก รักษาศีลได้ดี มีสามีภรรยาแล้วไม่มีใครล่วงเกินเหยียบย่ำยีจิตใจย่อมอยู่ด้วยกันจนถึงเฒ่าถึงแก่เป็นอานิสงส์ของผลบุญรักษาศีล ศีลข้อที่สี่นั้นเราไม่พูดโกหกหลอกลวงใครเราก็ได้ยินแต่คำซื่อสัตย์สุจริต ตรงไปตรงมาถ้าบุคคลใดมาพูดกับเราก็เราก็ได้ฟังแต่คำซื่อสัตย์ไม่มีใครหลอกลวง อันนี้เป็นอานิสงส์ คนก็เชื่อคำพูดของเราด้วย พูดอยู่ที่ไหนเขาก็ต้องเชื่อเพราะคนนั้นพูด มีความจริง ศีลข้อที่ห้าถ้าหากบุคคลใดรักษาได้ เกิดชาติใดภพใดจะเป็นคนมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดเป็นคนเที่ยงตรง ยืนเดินนั่งนอนมีสงบเสงี่ยมเรียบร้อยเป็นผู้มีสติปัญญาดี เป็นอานิสงส์ของการรักษาศีล เหตุฉะนั้นเราก็ควรที่จะรักษาศีลเอาไว้ เมื่อใครรักษาได้แล้ว ศีลเป็นเครื่องระงับความโกรธให้เบาบางลงไป ใจของเรายังมีความโกรธอิจฉาพยาบาทกันอยู่ในอย่างนี้ มันก็จะทำให้เบาบางลงไปความโกรธก็ไม่ค่อยโกรธมาก มันก็เบาลงไปได้เพราะศีลควบคุม ศีลข้อที่หนึ่งเขาควบคุมแล้วก็ให้มีเมตตาต่อกัน เหตุฉะนั้นเราควรที่จะเข้าใจ เข้าใจในวิธีรักษาศีล เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าหากคนมีศีลห้าด้วยกัน หมดทั้งบ้านทั้งเมืองแล้ว เราก็จะอยู่เหนือกฎหมายกฎหมายของบ้านเมืองนี้ไม่มีที่จะจับ จับของบุคคลนั้นไปเข้าคุกเข้าตารางเรือนจำอะไรเพราะเขามีศีลห้าบริบูรณ์ ไม่มีที่จับจึงว่าอยู่เหนือกฎหมายได้ เหตุฉะนั้นพวกเราทั้งหลายควรขวนขวยรักษาศีล ให้มีผู้มีศีลเกิดขึ้น ท่านจึงว่าสีเลนะสุคติงยันติ บุคคลจะไปสุคติโลกสวรรค์ก็ต้องอาศัยศีล สีเลนะโภคสัมปทาโภคทรัพย์สมบัติทั้งหลาย ได้มาด้วยศีลด้วยความบริสุทธิ์ไม่ปล้นไม่จี้ไม่คอรับสั้น ไม่แย่งไม่ชิงเอาของใครไม่โกหกหลอกลวงเอาเงินทองของใคร มาด้วยความบริสุทธิ์มีเป็นหมื่นหมื่นล้านก็ไม่มีความเดือดร้อน สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติคนจะไปเมืองนิพพาน ก็ได้บทบาทของการรักษาศีลเมื่อมีศีลแล้วจะทำสมาธิได้ง่ายจิตใจก็สงบได้ง่าย ไม่มีความกังวลเมื่อจิตใจสงบก็จะได้ปฏิบัติฝึกหัดหาวิธีละกิเลสในใจของตนเอง ให้เบาบางลงไปจนสิ้นไปได้ท่านจึงว่าสีเลนะนิพพุติงยันติคนจะไปนิพพาน ก็อาศัยวิธีรักษาศีลเป็นบทบาทพื้นฐาน เหตุฉะนั้นสาธุชนทั้งหลายควรพากันรักษาศีลเอาไว้ ถ้าหากทุกคนนั่งอยู่นี่ด้วยกันแต่แค่พวกเรา มาด้วยกันเป็นผู้มีศีล ทุกคนก็อยากรักษาศีลทุกคนก็อยากรักษาศีล มันก็เลยเป็นคนมีศีลหมดทุกคนก็อยากปฏิบัติดีทุกคนอยากปฏิบัติดีมันก็เลยมีคนดีก็ต้องเต็มโลกเกิดขึ้น แต่ มันไม่เป็นเช่นนั้นที่คนไม่อยากปฏิบัติดีมันมีมากกว่าคนปฏิบัติดี เมื่อเรามองเช่นนี้บ้านเมืองที่วุ่นวายอยู่ไม่มีความสุขความสงบ อยู่ทั้งบ้านทั้งเมืองก็เพราะ คนไม่รักษาศีลนั่นเอง ที่เขาทำคุกตารางเรือนจำผูกมัดรัดลึงตึงตาเอาไว้ในเรือนจำ ก็มีแต่คนไม่มีศีลทั้งนั้น คนมีศีลไม่ได้ไปอยู่ คนมีศีลไม่ได้เข้าห้องขัง เป็นคนที่ไม่มีวิปฏิสารความเดือดร้อนยืนเดินนั่งนอนไปที่ไหน เดินสง่าผ่าเผยยิ้มแย้มแจ่มใสเพราะเป็นผู้มีศีล นี่ เราให้เห็นได้ชัดอย่างนี้มันมีอานิสงส์ วันนี้เมื่อเรามีศีลแล้วเราควรพากันฝึกฝนอบรมจิตใจของตนให้เป็นสมาธิบ้าง เพราะจิตใจของคนเรานี้ แม้จะมีทรัพย์สมบัติมากเพียงใดก็ดีแต่ก็ไม่ประมาทว่าสมบัตินั้นจะไม่ให้ความสุขแต่มันให้ความสุขบ้างให้ความทุกข์บ้างมันเจือปนไปด้วยทุกข์เรียกว่าสุขอิงอมิตร อืม เมื่อรักษาศีลก็ให้ความสุขเป็นขั้นขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งระงับความโกรธให้เบาบางลงไป อันนี้ภาวนาระงับความหลงที่เราจะเดินทางผิด เพื่อจะฝึกจิตใจของเราไม่ให้มันหลงให้มันเดินทางที่ถูกต้องตามทำนองของธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เราจึงพากันฝึกจิตใจเพื่อให้สงบบ้าง จิตใจของคนเรานี้มันคิดมากมันทุกข์มากเห็นได้ชัดเลย คิดมากๆเท่าไหร่ก็ยิ่งทุกข์มากเท่านั้น นี่เห็นได้เด่นชัดเขาเป็นโรคประสาทกันอยู่ทุกวันนี้ ก็อาศัยซึ่งมันคิดมากนั่นเอง มันมีภาระมากสมองมันไส้มากมันก็มึนงงประสาท จิตใจก็วุ่นวาย คนเราไม่มีความสุขอะไรเลยทีเดียวถ้ามันคิดมากแล้วมันมีความทุกข์มาก คนมีความทุกข์แล้วไปอยู่แห่งหนตำบลใดประเทศใดเมืองใดก็ตามจะยืนเดินนั่งนอนอยู่ที่ไหนทุกข์หมด ไม่มีอะไรไม่ทุกข์ เพราะมันได้ทุกข์แล้วมันเป็นอย่างนี้ใครก็ไม่ต้องการทุกข์ แต่มันมีความทุกข์เพราะเราไม่แก้ไขไม่ถูก แบบนี้ คนต้องการความสุขแต่เขาไปหาความสุขไม่เจอทั่วโลกไปหลายประเทศ ไปหลายสถานที่แต่หาไม่เจอ ก็เพราะไม่ฝึกฝนอบรมจิตใจนั่นเอง ว่าความสุขมันอยู่ที่ไหนอยู่ที่ใจก็ไม่รู้ก็ว่ามันอยู่ที่อื่น เราก็ไปหาที่อื่น อย่างนี้เอง เราควรที่จะฝึกฝนอบรมจิตใจของเราบ้าง เราเห็นเด่นชัดว่ากิเลสคือความโลภะถ้าโลภะมากเท่าไหร่ มันก็ทำให้เรามีความทุกข์มากเท่านั้นเราควรที่จะยับยั้งจิตใจ เอาตามสติกำลังของตน เพื่อจะให้จิตใจของเรานั้นไม่กระตือรือร้นเกินไป อืมมันก็จะเบาบางลงไป ถ้าหากจิตใจของเราอยากมากก็เหมือนบุคคลถือของมากนั่นเองคนแบกของหนัก แบกเท่าไหร่ก็ยิ่งขนใส่บา ทั้งหาบทั้งหามไป มันก็ต้องหนักร่างกาย ก็ฉะนั้นเหมือนกันจิตใจเหมือนกันถ้ามันคิดมากโลภะมากเกิดขึ้น อะไรก็ไม่พออะไรก็ไม่พอ บ้านเท่าไหร่ก็ไม่พอรถเท่าไหร่ก็ไม่พอเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอ ประเทศชาติก็ยังไม่พอยังไปลบลาฆ่าฟันเอาประเทศอื่นมาเป็น อ่า เมืองขึ้นของตนเอง โยมดูสิดูกิเลสมันยิ่งใหญ่แค่ไหน มันจะลบเอาประเทศอื่นมาเป็นเมืองขึ้นของตนเอง แหมมันจะไปแย่งเอาแผ่นดินเขา ดูถึงขนาดอยากเป็นเจ้าโลกอีกซะด้วยกิเลส อะไรมันจะเอาหมดทุกอย่างเป็นของมันหมดมันก็ยังไม่พอ อ่ามันดิ้นรนถึงขนาดนั้น มันก็ต้องทุกข์สิเพราะมันดิ้นรน นี่แหละพระพุทธองค์จึงอยากให้ฝึกฝนอบรมจิตใจเพื่อจะให้รู้เท่ารู้ทันของกิเลสที่หลอกลวงจิตใจของพวกเราไปตามอำนาจของมัน ใจมันก็เลยทุกข์ใจไม่มีความสุขให้รู้จักการพอดี เหมือนกับบุคคลที่รู้จักกำลังของตน กำลังของเรานี้แข็งแรงแค่ไหนจะถืออะไรได้พอไปสบายก็ต้องถือแค่นั้น การปฏิบัติก็เหมือนกันเราปฏิบัติได้แค่ไหนเราก็เอาปฏิบัติได้แค่นั้น เราทำการงานได้แค่ไหนสุดความสามารถของตนก็ทำได้แค่นั้น อย่าไปเอาเกินตัวมันก็เลยทำให้สบายเกิดขึ้นก็เรียกว่าความพอดี ความพอดีจะเกิดขึ้นจะให้มีความสุข ทุกอย่างถ้าเราทำให้มีความพอดี พูดอย่างง่ายๆก็จะทำให้มีความสุขเกิดขึ้น เรารับประทานอาหารก็รับประทานให้มันพอดีอย่าไป กินมากเกินไปกินมากแล้วมันจะอึดอัดมันนั่งไม่ได้นอนไม่ได้ยืนไม่ได้เดินไม่ได้ เนี่ยถ้ามันมากเกินไปถ้ากินน้อยเกินไปมันก็หิวมันก็ทุกข์เราต้องกินพอดีอะไรลงมาหาความพอดีนี่แหละมันจะมีความสุขเกิดขึ้นตามธรรมดาที่เรายังภาวนายังไม่เก่งยังไม่ได้ เหมือนคนมีของก็พอดีเครื่องนุ่งเครื่องห่มนุ่งอยู่มันจะสวยมันก็ต้องพอดีเสื้อก็พอดีเครื่องนุ่งก็พอดี บ้านอยู่ก็พอดี บ้านนั้นมันบ้านหลังใหญ่จะทำทำตู้ใส่มันก็เหมาะสมกับห้องมันถ้ามันตู้ใหญ่เกินไปมันก็ไม่สวย มันเล็กเกินไปมันก็ไม่สวยมันต้องพอดี ทุกสิ่งทุกอย่างมีความพอดีเกิดขึ้นก็เรียกว่าสันตุฏฐียินดีตามมีตามได้จะทำให้ใจของเราสบายขึ้นมาพักหนึ่ง เรียกว่าคนยับยั้งจิตใจไม่รั่วไหลไปตามกระแสของกิเลส มันก็ทำให้มีความสุขเกิดขึ้น เมื่อมีความสุขเกิดขึ้นจิตมันก็สงบมันก็เบามันก็สบายมันก็เกิดเป็นสมาธิขึ้นมาได้ นี่เราทำสมาธิแบบพิจารณาไปด้วยความสบาย การฝึกฝนอบรมจิตใจอยากให้มันมีความสุข เหตุฉะนั้นญาติโยมควรพินิจพิจารณาตรงแบบง่ายๆอย่างนี้ให้มีความสุขก่อน จึงเข้าฝึกสมาธิที่ลึกซึ้งต่อไป ทำให้เรามันพอดีลองดู อะไรทุกอย่าง มันไม่มากเกินไปมันจะทำให้เราสบายเกิดขึ้นมีความสุข แม้ของมีอะไรทุกอย่างเรารู้จักรักษารู้จักใช้รู้จักพอดีรู้จักปฏิบัติ สิ่งนั้นจะทำให้เรามีความสุขความสบายเกิดขึ้น คนนั้นจะได้รับความสุขพูดถึงอย่างง่ายๆเมื่อจิตใจของพวกเราท่านทั้งหลายมีความสุขแล้วเนี่ย เราไปยืนเดินนั่งนอนอยู่ที่ไหนแห่งหนตำบลใดประเทศใดเมืองใดก็ตาม มันสุขหมดถ้าจิตมันสุขแล้วเนี่ยมันสุขหมด เนี่ย มันเป็นอย่างนี้การฝึกฝนอบรม ตนเองเพื่อให้เรามีความสุขฝึกฝนอบรมจิตใจ ใจก็เลยมีความสุขความสบายอยากนอนก็หลับง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรมาก มันก็สงบ อันนี้เรียกว่าบุคคลรู้จักการพอดี จะทำให้ตนเองมีความสุขที่ทุกคนพึงปรารถนา เหตุฉะนั้นเมื่อหากเรามีความปรารถนาความสุขจริงๆเราก็ต้องขวนขวยมีความภาคเพียรพยายาม ใช้สติปัญญาหาวิธี ยับยั้งกิเลสตัณหาที่มันชักพาจิตใจของเราไป ตามอำนาจของมันแล้วก็ ตักเตือนเอาไว้ข่มขู่เอาไว้ยับยั้งเอาไว้ เพื่อจะให้ใจของเรานี่ไม่โลดโผนกระโลดโดดโลดเต้นเกินไปตามกิเลสตัณหาทั้งความอยาก เพราะตัณหามันไม่มีที่สิ้นสุดดอกในโลกนี้ เราจะตามมันนี่ตายไปเฉยๆอืมไม่มีสิ้นสุดจนถึงเฒ่าถึงแก่ก็ดีมันก็อยากอยู่อย่างเดิม อืมนี้อาตมาก็เห็นได้ชัด บางบุคคลจนเจ็ดสิบแปดสิบปีแล้ว อันมาหาอาตมาที่วัดดวงแข เมื่อเมื่อไหร่ฉันจะรวยท่านอาจารย์ แหมเวลาลุกขึ้นเอาก้นขึ้นก่อนแล้วหัวขึ้นตามหลังแล้ว มันน่าจะภาวนาแล้วคุณยายเอ้ย อืมมันแก่ถึงขนาดหกสิบเจ็ดสิบปีแล้วนี่ แน่ มันก็ยังทุกข์อยู่ ขี่นั่งก็นั่งรถเบนซ์ใหม่เอี่ยมเลยมาหาอาตมา ก็ยังจะร้องไห้ยังทุกข์โศกเศร้าอยู่ ไม่เคยเห็นว่ามัน มันจะอิ่มเมื่อไหร่กิเลสตัณหานี่ตรงนี้เราเห็นเด่นชัดเลยทีเดียว ญาติโยมต้องเข้าไปดูจิตใจของเราอย่างนั้นเพื่อจะได้ยับยั้งบ้างเฒ่าก็จะให้รู้จักเฒ่าจะแก่บ้าง เพื่อจะได้สร้างคุณงามความดีตามกำลังของตน อย่าให้กิเลสนั้นมันบีบหัวใจของเราเหยียบย่ำใจของเราไปตามอำนาจของมัน เราจะทุกข์ไปจนตายเลยก็ไม่มีที่พึ่ง เราก็มีแต่ความอยากอย่างเดียว เหตุฉะนั้น ถ้าหากเราอยากมีความสุขแล้วควรฝึกสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวและสอดส่องมองเข้าไปดูจิตของเรา อย่างง่ายๆว่าเป็น เป็นชีวิตประจำวัน ถ้าเรามองเข้าไปดูจิตของเราว่าจิตของเรามันทุกข์อย่างนี้มันทุกข์เพราะเหตุอะไร แล้วก็ไปดูอย่างนี้ไปดูจิตแล้วค้นเข้าถึงจิต มันทุกข์เพราะมันคิดเรื่องอะไรมันจึงทุกข์ถ้าเราว่าคิดเรื่องนี้มันทุกข์เราก็อย่าไปคิด หาวิธีละปล่อยวางเสียอย่าไปคิดแต่มันชอบกลนะจิตใจนี่มันคิดอะไรมันทุกข์มันยิ่งอยากจะคิด ยิ่งจะคิดให้ทุกข์จนน้ำตาร่วงอยู่มันก็ยังคิดจนนะ จนจะไม่รับประทานอาหารไม่ดื่มน้ำมันก็ยังคิดอยู่เพราะอะไรเพราะเราไม่รู้โทษของความคิด นั่นเองถ้าเรารู้ว่าคิดสิ่งนี้มันทุกข์ถ้าเราไม่คิดมันก็ดับทุกข์ได้เลยทีเดียวไม่มีปัญหาอะไร เหตุฉะนั้นปัจจุบันยืนเดินนั่งนอนอยู่คณะสัตยาญาติโยมทั้งหลาย เมื่อจิตของเรามีความทุกข์เราต้องมองเข้าไปดูจิตของเรา ถ้าจิตมันคิดเรื่องอะไรพอรู้เรื่องรู้ต้นเหตุมันแล้วเราก็หยุดคิดเสียแล้วว่าธรรมเกิดจากเหตุดับเพราะเหตุ ถ้าเราหยุดคิดมันก็ดับเหตุนั้นคือไม่คิดเราไปคิดเรื่องใหม่เสียเปลี่ยนมาคิดว่าเราไปทำบุญทำกุศลที่ไหนบ้าง เราได้ความดีอะไรไปบ้างสงเคราะห์ลูกเคราะห์หลานว่าอย่างไงสงเคราะห์เพื่อนฝูงยังไง อ่าเราได้ทำความดีอะไรเอาอันนั้นมาคิดใจก็มีความสุขมันก็ลบอันนั้นไปหรือเรารักษาศีลเรามีศีลนึกถึงศีลมันไม่ต้องไปนึกถึงสิ่งมันทุกข์เรามีศีลพอเรามีศีลมันก็สุข วันนี้เราฝึกสมาธิฝึกฝนอบรมจิตใจของเราเออเราก็ฝึกฝนอบรมจิตใจทำให้สบายดีกว่า ทำจิตนิ่งๆอยู่ไม่ต้องคิดเรื่องอย่างนั้น เรามีคุณงามความดีเราก็เอาคุณงามความดีของเรามาคิดเมื่อเรามาคิดแล้วจิตมันก็เลยเปลี่ยนอารมณ์จากทุกข์นั้นมาเป็นสุขอยู่ในคุณงามความดียืนเดินนั่งนอนอยู่ที่ไหนทำจิตอะไรอยู่อาบน้ำอาบท่ากินข้าวกินน้ำอะไรคิดได้ทั้งนั้นแหละคิดทางมันดีเหมือนพวกเราพากันคิดมาสร้างความดีอย่างนี้แหละจากกรุงเทพมาถึงเชียงใหม่ไม่ใช่ของไกล ก็เพราะจิตคิดดีนั่นเอง มันนี่คนพูดดีก็คือคนชักชวนเรามาทำความดี อ่าก็ใช้มาจากความคิดกันจึงมาพูดคุยกันว่าเราไปทำบุญทำกุศลรักษาศีลฟังเทศน์ฟังธรรม วันนี้เราก็ได้มาทำด้วยกายของเราด้วย อ่าแล้วก็พูดประจาชวนกันทำความดีด้วย คิดในจิตในใจอยากได้ความสุขได้ความดีเป็นที่พึ่งของตนก็เลยจิตคิดดีด้วยมันก็เลยมีความสุขถ้าเราคิดอย่างนี้เราก็มีความเอิบอิ่มเหตุฉะนั้นคณะสัตยาญาติโยมทั้งหลาย เมื่อได้ยินได้ฟังการบรรยายธรรมเป็นพื้นฐานของการที่จะทำให้ตนเองมีความสุข ในเบื้องต้นนั้น นะก็ขอให้ทุกคนทุกท่าน พากัน กำหนดจดจำข้อธรรมที่ได้บรรยายนี้ น้อมนำไป พินิจพิจารณาโอปนยิโกน้อมเข้ามาสู่ตน ฝึกฝนอบรมตนเองให้เกิดให้มีขึ้นมากๆแล้ว ทุกคนก็จะได้รับความสุขความเจริญและขอให้ทุกท่าน จงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละทุกทิวาราติกาล ดังแสดงพระธรรมเทศนามา เรื่องพัฒนาตนเองให้มีความสุขก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้